ขอเจริญพรสาธุชนทุกท่านนะ วันนี้ก็พบกับ พระอินทร์อีกเช่นเคยนะรายการคุยกับพระอินทร์ วันนี้ก็มีคำถามที่ญาติโยมสงสัยกันนะบางทีท่านที่ไม่เคยปฏิบัติธรรมไม่เป็นนักภาวนา ก็มีคำถามอันนี้เกิดขึ้นในใจนะหรือว่าคนที่เป็นนักภาวนาแล้วเคยมาถือศีลปฏิบัติธรรมภาวนาแล้ว ก็อาจจะเข้าใจยิ่งขึ้น คำถามที่ว่าปฏิบัติธรรมแล้วมันจะเห็นอะไร นะมันจะรู้อะไรจะเห็นอะไรมากกว่าความเป็นอยู่ปกติ ปกติหนี้สินก็รุงรังอยู่แล้วนะความลำบากทางโลกก็มีพอแรงอยู่แล้วไปปฏิบัติธรรมแล้วมันจะช่วยอะไรได้บ้าง มันจะเห็นอะไร การปฏิบัติธรรมหรือการศึกษาธรรมเนี่ยก็เป็นไปเพื่อให้เห็นธรรมชาตินั่นแหละ ธรรมชาติในจักรวาลนี้มันมีอยู่สองอย่าง ธรรมชาติที่เป็นรูป ธรรมชาติที่เป็นรูปก็คือมันจับต้องได้มันมองเห็น ก็เหมือนข้าวปลาอาหารทรัพย์สินเงินทองต่างๆ อันนี้ก็ธรรมชาติเป็นรูป อันนี้โยมไม่ต้องลำบากมาภาวนานะ อยู่บ้านมันก็มองเห็น มองเห็น ข้าวขึ้นปลา เห็นรถเห็นรา เห็นแบงค์ เห็นธนบัตรไป อันนี้คือเราไม่ต้องปฏิบัติก็เห็น มันเป็นตา มีแต่กำเนิดก็มองเห็น ส่วนถ้ามาปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนาแล้ว หรือมาภาวนาแล้วนะ มันจะสร้าง ตาในขึ้นมานะ ตานั้นใช้สำหรับมอง เรียกว่านามธรรม นามธรรมก็คือของที่มันไม่มีรูปให้เราเห็นนั่นแหละ มันต้องใช้ใจมอง เช่นอารมณ์ อารมณ์ต่างๆ อารมณ์รัก อารมณ์โลภ อารมณ์โกรธ อารมณ์หลง อารมณ์ใหญ่ๆสามอารมณ์เนี่ย รักโลภโกรธหลง ทีนี้เราเป็นอารมณ์ละเอียดที่เราต้องใช้ตาอีกอย่างหนึ่งมองคือตาวิปัสสนาญาณ มาปฏิบัติธรรมแล้วมันต้องเห็นของละเอียด ถ้าไม่เห็นโยมไปนึกเอาไปเข้าใจเอาเนี่ยยังใช้ไม่ได้ ฉะนั้นมาปฏิบัติธรรมที่นี่ ที่อาสมอติตารามของเรานะโยมอย่าไปอยากเข้าใจ วางความเข้าใจก่อน การใช้ความเข้าใจในการเฉลยเป็น ปัญญาแบบโลกโลกนะบางทีเข้าใจผิดใจถูก นะไม่แน่ไม่นอนเสมอไป แต่มาที่นี่เราปฏิบัติเพื่อให้มีอารมณ์เห็น เห็นก่อนจึงเข้าใจนะอย่าเพิ่งเข้าใจก่อน ถ้าโยมยังไม่เห็นหรือว่าตายังไม่แจ้งเราไปเข้าใจก่อนเนี่ยมันมีแต่เข้าใจผิด มันเหมือนตาบอดคลำช้างนั่นแหละ ตาบอดคลำช้างเนี่ยคือไม่เห็นอาศัยการคลำเอา นะก็ว่าทุกอย่างมันคลุมเครือไปหมดเลยนะ อาศัยเดาๆบวกทิฏฐิความเห็นของตนใส่ไป ก็เหมือนท่านทั้งหลายที่ศึกษาธรรมที่ไม่ได้การปฏิบัตินะใช้ศึกษาผ่าน เฟซบุ๊ก บ้างอะไรบ้างต่างๆเนี่ย แล้วก็หยิบฉวยเอาแต่งเติมทิฏฐิความเห็นลงไป อันนี้ก็ว่ายังไม่เห็นยังใช้ความเข้าใจนำหน้า ฉะนั้นก็ไม่ต่างจากตาบอดคลำช้าง ตาบอดไปคลำเจอ หางช้าง ก็คิดว่าช้างเหมือนไม้กวาด ไปช้ำไปคลำเจอสาวเอ่อขาช้าง ก็คิดว่าช้างในลักษณะต้องเป็นต้นเสา หรือว่าไปจำเจอคลำเจองวงมันเนี่ยก็คิดว่าโอ้ช้างมันต้องเหมือนปลิงนี่แหละอาการมันยุ่นยุ่นอย่างเงี้ย ฉะนั้น คลำสี่คนห้าคน ก็เจอคนละอย่างกันพอเจอคนละอย่างกันแล้วถกเถียงกันเรื่องธรรมะนี่แหละ ฉะนั้นเมื่อ มาศึกษาปฏิบัติภาวนากันแล้วในพุทธศาสนาเนี่ยมันต้องใช้อารมณ์เห็นเป็นหลัก อย่าเพิ่งเข้าใจให้มาเห็นก่อนให้มาสร้างดวงตาก่อน การเดินจงกรมภาวนาเนี่ยเป็นไปเพื่อสร้างดวงตานะ ตานั้นคือวิปัสสนาญาณ คำว่าญาณเนี่ยแปลว่าเห็นด้วยจิตไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อมันเห็นด้วยจิตด้วยใจของเรานี่แหละนะ เมื่อก่อนไม่เคยทันความโกรธนะเวลาความโลภเข้ามาสิงใจก็ไม่ทันมันเพราะไม่เห็น ก็โดนความโลภโกรธหลงและเล่นงานเอานะอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเห็นเราจะปลอดภัย เดินไปในทางเจองูถ้าเราเห็นงูเราปลอดภัย แต่ถ้าที่แสงไม่พอแสงน้อยในป่าดงพงไพรต่างๆเราไม่เห็นงูเพราะเหยียบมันปั๊บมันกัดเอาตายได้เหมือนกันเนี่ย ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเพื่อให้มีตาใน เห็นนามธรรม โลภโกรธหลงนั่นแหละนะเมื่อเห็นแล้วก็ละมันได้กิเลสน้อยใหญ่ทั้งหลายมันละได้โดยการเห็นเอานะตั้งเป้าหมายกันใหม่ใครมาเข้าใจว่าปฏิบัติธรรมลูบๆคลำๆแล้วจะโชคดีทำมาหากินขึ้นอันนั้นไม่เถียงแต่ต้องรู้เหตุมันด้วยนะฉะนั้นเอาอารมณ์เห็นเป็นใหญ่ ถ้าเราถือว่าปฏิบัติธรรมมาหลายปีแล้วยังไม่เห็นอะไรเลยนะไม่เห็นจิตเห็นใจตัวเองนะ อันนี้ก็ไม่เป็นไรก็ค่อยเอาใหม่ทำให้ถูกหลักสติสมาธิสติคือระลึกในองค์กรรมฐานสมาธิคือตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวเท่านั้นนะทำพอดีพอดีไม่เคร่งมากไปแล้วก็ไม่หย่อนยานเกินไป เรียกว่าไม่เพ่งไม่เผลอโยมก็จะมีตาไหนเกิดขึ้นนะพอจะหลบหลีกพ้นจากอารมณ์บาปอารมณ์อกุศลได้บ้าง นะอ่านะเอาล่ะก็เรื่องที่ปฏิบัติธรรมแล้วจะต้องเห็นอะไรก็จบกันแค่นี้นะหลายท่านบอกว่าปฏิบัติธรรมแล้วจะต้องเห็นเทวดาเห็นผีอันนั้นเข้าใจผิด เห็นเทวดาเห็นผีไม่ได้ทำให้เราพ้นทุกข์นะ แล้วเห็นจิตเห็นใจตัวเองอันวิปัสสนาญาณนี่แหละ นะก็เรียกว่าเห็นของที่ไม่ใช่รูป นะหรืออรูปิโนธรรมานี่แหละเรียกว่าเห็นธรรม เมื่อเห็นแล้วมันจะแจ้งมากแจ้งน้อยต้องฝึกฝนเอานะนะ กิเลสละได้โดยการเห็นนะ เอางั้นวันนี้ก็แค่นี้กันแล้วเนาะเจริญพรสาธุชนทุกท่าน